นมัสการนะครับแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกรูปทุกท่านนะครับ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่3นะครับในสัปดาห์ก่อนนี้นะครับ เราได้ เรียนเรื่อง ความหมายของนวัตกรรมนะครับว่านวัตกรรมนั้นหมายถึงอะไรนะครับแล้วก็นวัตกรรมทางการศึกษาหมายถึงอะไรนะครับตัวนวัตกรรมนะครับ เราพอจะจำได้คือนวัตกรรมคือสิ่งใหม่นะครับสิ่งใหม่นะครับ สิ่งใหม่ที่สิ่งที่ทำขึ้นมาแล้วทำไม มีดีทำแล้วมี การปรับปรุงและพัฒนาดีกว่าเดิมนะครับ ตัวนวัตกรรมก็ต้องอยู่ในกระบวนการของระบบนะครับอยู่ในกระบวนการของระบบนะครับต้องทำอย่างอยู่ในระบบนะครับต้องอยู่ในทำผ่านกระบวนการของระบบนะครับในสัปดาห์ก่อนนี้เราก็ได้เรียนเรื่องความหมายนะครับในเรื่องความหมายในเรื่องเกณฑ์การตัดสินนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมานะครับมาเรียน เกี่ยวกับนะครับเทคโนโลยีและสารสนเทศนะครับเทคโนโลยีและสารสนเทศนะครับซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องนะครับกับตัวนวัตกรรมอย่างไรบ้างนะครับ สัปดาห์นี้เราจะเรียนถึงบทบาทนะครับความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับแล้วก็ลักษณะนะครับความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ประโยชน์ของระบบสารสนเทศและลักษณะสารสนเทศที่ดีนะครับ บทบาทความสำคัญของบทบาท ของ ความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เราจะเห็นว่านะครับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะครับและเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยทำให้มีการพัฒนานะครับมีการคิดนะครับคิดค้นสิ่งเพื่อความสะดวกนะครับ ความสบายต่อการดำรงชีวิตนะครับอย่างมากมายเทคโนโลยีได้เข้ามาเสริมนะครับเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งตัวอย่างก็มีนะครับเช่นนะครับเช่นที่พักอาศัยนะครับ ที่พักอาศัยสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆนะครับเรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับการติดต่อสื่อสารการให้บริการการบริหารจัดการต่างๆนะครับเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทอย่างมากมายนะครับ หนึ่งก็เช่นตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องการสร้างที่พักอาศัยนะให้มีคุณภาพตามมาตรฐานนะครับสองก็สามารถผลิตสินค้าและให้บริการต่างๆนะครับเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์มากขึ้นนะครับ สามนะครับทำให้ระบบผลิตนะการผลิตสามารถผลิตสินค้าได้เป็นจำนวนมากนะครับมีราคาถูกลงและสินค้าได้คุณภาพมากขึ้นนะครับสี่ก็ทำให้การติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกนะครับการเดินทางเชื่อมโยงกันถึงการนั้นทำให้ประชากรในโลกนั้นสามารถติดต่อนะครับ แล้วก็รับฟังข่าวสารกันได้ตลอดเวลานะครับ และวันนี้คือส่วนบทบาทของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับที่เข้ามามีผลต่อ การดำรงชีวิต ของมนุษย์ในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ ความหมายนะต่อมาเราจะพูดถึงความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ความหมายของเทคโนโลยีนะครับ คำว่าเทคโนโลยีนะครับหรือว่าประยุกต์วิทยานะครับหมายถึงการประยุกต์เอาความรู้นะครับท่านจำไว้เลยนะครับว่า เทคโนโลยีนะครับหรือประยุกต์วิทยาเนี่ยหมายถึงการประยุกต์เอาความรู้ด้านวิทยาศาสตร์นะครับความจริงเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับและสิ่งแวดล้อมมาทำให้เกิดประโยชน์ต่อมวลมนุษย์นะครับ เทคโนโลยีจึงเป็นวิธีการนะครับในการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับของสิ่งต่างๆให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือความหมายของเทคโนโลยีนะครับ ส่วนความหมายของสารสนเทศนะครับหรือว่าตัว information นะครับ สารสนเทศนะครับหมายถึงข้อมูลที่เป็นเรื่องนะครับเกี่ยวข้องกับนะครับความจริงของคนนะครับสัตว์นะครับสิ่งของนะครับ ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมนะครับ และการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับทำให้เกิดประโยชน์ได้นะครับสารสนเทศนั่นคือข้อมูลนะครับข้อมูลที่ได้ผ่านกระบวนการประมวลผลหรือจัดระบบแล้วนะครับเพื่อให้มีความหมายมีคุณค่าสำหรับผู้ใช้นะครับ อันนี้คือความหมายของสารสนเทศนะครับถ้าเรานำความ ประมวลแล้วก็ ความหมายแล้วเนี่ยทั้งเทคโนโลยีและสารสนเทศนะครับเข้ามานะครับ ลงความหมายแล้ว เทคโนโลยีและสารสนเทศนะหรือว่า information technology หรือว่า IT นะครับว่า IT ที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมานะครับ ได้ยินที่เขาพูดว่า IT IT นะครับ IT ก็คือ Information Technology นะครับ รวมความหมายแล้วก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศนั้นหมายถึงนะฮะการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้สร้างนะครับข้อมูลให้กับนะครับสารสนเทศทำให้สารสนเทศนั้นมีประโยชน์และใช้งานได้นะครับกว้างขวางมากขึ้นนะซึ่งได้แก่นะครับโทรทัศน์นะครับคอมพิวเตอร์วิทยุโทรศัพท์นะครับวิดีโอเครื่องปรับอากาศนะครับเครื่องซักผ้าเป็นต้นหรือถ้าเกี่ยวกับการศึกษาโดยตรงนอกเหนือที่กล่าวมาก็ได้แก่การ โปรเจคเตอร์นะครับเครื่องฉาย ภาพข้ามศีรษะหรือบริการต่างๆบนอินเทอร์เน็ตนะเครื่องฉายภาพทึบแผ่นทึบนะครับ อันนี้คือเป็นความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ